วัดប្រមីព្រឹងក្លៀនភើណូសារ៉ាដូរូសូសេនរៀនណាប៉ាតានចាស់រៀនគីថាចាប់ពាក្យសេនគ្រប់រៀនខមាត់ជួសិនទនមានដែលខែនងយួចាយ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อุ๊ชิตับมากู้ลอบครับตอนเช้านี้ครับ ใส่ไว้เป็นลอบปลาช่อนครับใส่ไว้หนึ่งหลังครับกำลังหัดใส่ครับผมพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับนี่ก่อนอื่นก็ สิ่งที่สำคัญเลยนี่ครับ ต้องมีมีดครับเพราะว่าหนึ่ง อาจจะมีงูมีอะไรเข้านี่ครับพ่อแม่พี่น้องบางทีลอบมันจมน้ำแล้วก็ล้วง เอามือไปจงไปจับนี่มันอันตรายนะครับ อ่ะนี่ดูข้างหน้าครับกล้องครับ ใส่ไว้ตรงนี้พี่น้อง นี่ครับใส่ก็ เอาพวก เอ่อ ไม้พวกอะไรมาคลุมไว้ครับเพราะว่า กันคนมายามกันคนมา กู้เนาะนี่ครับ ไม่รู้จะมีตัวไหมพี่น้อง ครับ เดี๋ยวอุ๊ชิตับ อู้เหมือนทางปลาวิ่งเลยพี่น้องเอ้ยดูอะ นี่นี่ มันทางปลาวิ่งเลาะเข้า รู้จะเจอหรือเปล่า โอ้ยพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวอุ๊ชิตับจะ ตั้งกล้องไว้ดีกว่าพี่น้องนี่ครับ ดูกัน ยาวๆเลยครับเพราะว่าผม คลุม ไม้ไว้เยอะอู้ปลาขึ้นข้างลอก อ่ะชมกันต่อพี่น้องนี่ครับวิธีหาปลา ทำงานแล้วครับทำงานแล้วครับ โอ้ยใส่ลอบปลาช่อนครั้งแรกครับได้ตัวเลยพี่น้อง นี่ พี่น้องไปดูผลงานครับ นี่ครับเพิ่งหัดใส่เหมือนกันแล้วก็เพิ่งหัดทำลอบครับ นี่พี่น้อง โอ้ยมันมันมันครับ ได้ตัวครับได้ตัวครับ นี่ครับ มีปลานิลเข้าสองตัวครับ ปลานิล แล้วก็ ปลาช่อนนี่ครับ ปลานิลแล้วก็ปลาช่อน ตัวหนึ่งครับพี่น้อง ครับ โอ้ยฟลุกฟลุกฟลุกครับ ก็ สายครั้งแรกก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ จริงแล้วผมก็ยัง ไม่ใช่เซียนครับเพิ่งหัด เพิ่งหัดใส่เหมือนกัน เออพี่น้อง ใสสวยครับน่าจะครึ่งโลกว่า หกขีดเจ็ดขีดประมาณนี้ครับนี่ครับ ช่อนครับเออ เอา ลอบอุ๊ชิตับทำงานแล้วลอบซิ่งครับ วันนี้ด้วยสองตัวครับ พี่น้อง ได้ครับพอได้ตัวครับ นี่เด้อพี่น้อง ผลงานครับ นี่ครับ ผลงานเช้านี้ หัดใส่ลอบปลาช่อนครับเข้าแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ ถือว่าได้ตัวอยู่ครับนี่ครับตัวก็ เกินครึ่งโลครับตัวนี้ครับนี่ครับ ปลานิลด้วยสองตัวครับ ปลาช่อน ตัวหนึ่งปลานิลสองตัวพี่น้องนี่ครับ ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ครับก็อุ๊ชิตับก็หัดทำลอบปลาช่อนมาใส่ครั้งแรกครับครั้งแรกก็ทิ้งไว้สองคืนเนาะพี่น้อง ก็มากู้ดูก็ได้ปลาถือว่าประสบความสำเร็จ นะครับนี่ครับโอ้โห เดี๋ยวจะใส่ทิ้งไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องจะใส่ทิ้งไว้ก็ พอยามเราวันไหนเราว่างเราเข้าเข้า มาดูลอบกันมาลุ้นกันไปกับช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel เด้อพี่น้อง นี่ครับโอ้ มันมันมันครับโอ้ยได้แกงส้มแล้วนี่ครับ แกงส้มปลาช่อนแล้วพี่น้องนี่ครับมันมันมัน โอเคครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel ให้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องจะได้มีกำลังใจในการหาปลาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันอยู่เรื่อยๆและก็บ่อยๆ <laughs> วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อาปะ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 ปะจึง อืม